สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ปูจะมาทบทวนแล้วก็ถอนเงินจากแอปทำแบบสำรวจนะคะ ที่มีชื่อว่า Surveyon ค่ะ แอปนี้นะคะก็ถือว่าอยู่นานพอสมควรค่ะ ทีนี้ จะทบทวนอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงอัปเดตไปบ้างนะคะ เราเข้าสู่ภายในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า อ่า พอเพื่อนๆเข้ามาภายในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะอยู่หน้า Home เลยนะคะ หน้า Home ก็เป็นหน้างาน ให้ทำแบบสำรวจค่ะ ตรงนี้นะเขาจะแจ้งเลขที่ของ แบบสำรวจใช้เวลากี่นาทีแล้วก็ได้กี่คะแนนค่ะ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ อีเวนต์ ไม่มี Quick Poll ไม่มี ในส่วนของประวัตินะคะ ก็เป็นประวัติการรับคะแนนนั่นเองค่ะ แล้วก็รวมทั้งประวัติการแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ ทีนี้ เราจะไปที่การแลกเปลี่ยน สำหรับ Surveyon นะคะ ตอนนี้เขาก็มีการอัปเดตนะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือรางวัล Starbucks หายไปค่ะ เหลือแต่ True Money แต่ในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็คือวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เขาจะนำกระเป๋าหรือของรางวัล True Money ออก ส่วนรางวัลใหม่นะคะ ตรงนี้ปูยังไม่รู้นะคะว่าเขาจะเอารางวัลอะไรเข้ามานะคะ ก็คอยติดตามกันเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะสำหรับแอปนี้เนาะ วันนี้ค่ะ ไปอย่างเร็วนะ เรามาถอนเงินออกเลยนะคะ ก่อนที่ True Money จะไม่อยู่นะคะ คลิกเลยเนาะ ดำเนินการต่อค่ะ หลังจากเราคลิกดำเนินการต่อนะคะ ก็จะมาแลกเปลี่ยนคะแนนนะคะ เบอร์ก็เป็นเบอร์เดิมที่เราเคยให้ข้อมูลเขาไว้นะ เลือกเติมเงิน True Money Wallet ค่ะ ทีนี้จากคะแนนของปูนะคะ จะมาเลือกจำนวนเงินค่ะ ก็คือ ตัวเลือก หกสิบ บาทนะคะ ใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน คะแนนนะ ทีนี้ค่ะ เราก็ไปคลิกคำว่าถอน อ่า หลังจากถอนนะคะ ก็มาหน้านี้ว่าการแลกเปลี่ยนของคุณถูกยอมรับแล้ว คะแนนที่เหลือตรงนี้นะคะ ก็คือ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน แล้วก็มากดปิดค่ะ อ่า ไปดูที่ประวัตินะคะ ถอนเติมเงิน True Money Wallet เมื่อสักครู่นี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ใช้คะแนนไปที่ สองหมื่นสองพัน คะแนนนะคะ ทีนี้เราก็รอเงินเข้าค่ะ สำหรับแอปนี้นะคะ ก็ใช้เวลาไม่เกิน ห้า วันทำการค่ะ อืม เห็นไหม ง่ายมากนะคะ สำหรับแอปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ทำงานแล้วก็สะสมคะแนนแล้วก็ไว้แลกของรางวัลที่เขามีให้เราแลกนะคะ เอาเป็นว่าใครดูจบแล้วนะ ถึงตรงนี้ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไง หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ